ก่อนมันไม่มีพื้นอย่างนี้
ไปไหนกันครับเด็กๆไปไหนถ่ายวิดีโอ
นี่ทำอย่างนี้
อ๋อ
ดูภาพเขียนสี
ถ่ายแคปหน้าจอให้
ฮะ
ท่าอย่างนี้
เอาทำท่าเร็ว
ทำหน้าด้วย
เอาเนอะดูกล้องเร็วโอ้หนึ่งสองสามโอ้
ไม่ได้ใช้แรง
โหดูทำหน้า ได้แล้ว เดินต่อเลย
แทบจะไม่ได้ใช้แรง
ไปไหนกันครับนี่
ดูภาพ
ไปดูภาพเขียนสี
กลุ่มที่7นะ
ฮะอยู่ไหน
กลุ่มสุดท้ายแล้วจะได้กลับบ้าน
ไปแค่ อีกอันก็พอ
ดูหน้าผา
ถึงที่ ระวังหินตก
โอ้ เหนื่อยไหมครับเหนื่อยยัง
ยัง
ยังไม่เหนื่อยใช่ไหม นี่แหละเหนื่อยยังครับ
ยัง
เดี๋ยว เหนื่อยยังครับ ยัง
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย ลุยต่อ โอ้
ครับ
เจอภาพเขียนสีที่สองยัง
เดี๋ยวมันเขียนตรงไหนนี่
เฮ้ย
อันนี้เป็น
ช็อกโกแลตไง
ช็อกโกแลต
คนสมัยก่อน
ช็อกโกแลต เป็นรอย นี่ไงหน้าผา
ถึงยัง ห้ามปีนป่ายครับว่ะ
นี่ไงเจอแล้วรูปดอกไม้
ไหน
โอ้ใช่เหรอ
โอ้นี่รูปอะไร
เขาบอกว่าห้ามเป็นสไปเดอร์แมน
อันนี้เป็น
เราไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนเราเป็น ถ้าฝนตกเหมือนวันนั้น
อยู่ในช่วงขึ้นเนินแล้วช่วงนี้
เฮ้ยนั่นไงข้างหน้า
โอ้หัวหน้าหมู่หรือเปล่า อันนี้หมู่อะไรนี่
ดูอะไร
ฮะแก๊งอะไรนี่
เป็นผู้ทอด
แก๊งกล้วยทอด เอาตอนนี้ผ่านด่านป่าไผ่ เจอยังโอ้นี่เจอแล้ว โอ้ เดินมาถึงภาพเขียนสีแล้ว อันนี้จุดที่สอง เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมลูก โอ้เชฟบอกว่าสวยนี่ภาพนี้ชัดแจ๋วเลย นี่ เหมือนกันไหมครับ
เหมือน
สวยไหมครับเชฟ
สวย
เชฟสวยไหม
เฮ้ยพี่เราเจอฝ่ามือด้วย
โอ้นี่
เอามีมอสไปเนี่ย
ช้าง
นี่มีรูปอะไรบ้าง
แล้วก็มีเมกาโลดอน
มีปลาด้วย
มีรูปอะไรบ้างครับ
โอ้นั่นปลาฉลามหรือเปล่าปลาฉลาม
แล้วก็มีรูปคนมีฝ่ามือด้วยปลาฉลามลอยได้
ปลาฉลาม มันไม่ใช่รูปคนมันมีเต่าด้วยดิ
ไหน
นั่นไงปลา
นี่ไงนี่ไงรูปที่เขามาดูนี่อ่ะมาดูนี่อ่ะ
นั่นน่ะปลา ปลากำลังจะกินช้างมาหมดโอ้ช้างกำลังกินปลา
นั่นอะไรน่ะ ไดโนเสาร์หรือเปล่า
ช้างไม่โม
เนี่ย
เต่า
คอยดูเด้อเดี๋ยวพ่อจะเล่านี่ถ้านี่หาง ไดโนเสาร์ลงมาแล้ว หัวงอกลับไปด้านนู้นไง
มีคนทำตรงนั้นพังด้วย
ไหนตรงไหน
นี่โอ้สวย
ปลากำลังกินช้าง
อันนี้คือพวกวัยรุ่นอันนี้เหรอ ไม่ มันเป็นเอง
อ้าวมันเป็นเองนะ เขาตัวใหญ่เท่าไททันเลยเหรอ
นี่ อันนี้
ไม่ก็
มีแก้วด้วย
กลุ่มที่สอง
ก็ตอนแรก
ภาพเขียนสีกลุ่มที่สองก็สวย
มันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นแบบลาบก็ได้
วันนี้เรามาเย็นเราก็ ดูแค่นี้ก่อนนี่ภาพเขียนสีเป็น
พี่เชมีทุเรียนตรงนั้น
ใกล้ๆที่เดินมาถึงแต่ก็จะเดินไปกลุ่มที่สามอีก สวยงามนี่เป็นภาพของคน
หรือว่าแต่ผาแต้ม
สมัยก่อนที่เก็บไว้ให้ดูนี่
นี่ปลากำลังกินช้าง
อันนี้คน
สมบูรณ์มากเลยครับสวยงามสวยงามพาเด็กๆมา
กับมืออันนี้พี่เพิ่งรู้นี่ไหน
มันเป็นทางเดินไปเรื่อย
นี่สวยเลย
ว่าคนสมัยก่อนแบบหน้าเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
ๆมาวัดกับมือจริง มอสกับมือจริงดู
ตัวอะไร
เชฟ
วัดกับมือจริง
เชฟ
ไม่นะคนสมัยก่อนหน้าเป็น
เชฟครับสวยไหมครับ
ไม่ทำไมเต่ามันไม่มีแขนเต่าพิการ
เชฟ เชฟ เชฟครับ สวยไหม
เต่าพิการ
สุดยอดเลยใช่ไหม
เต่าพิการ
ถูกใจไหมพามาดู
ใจ
ถูกใจมากเลยใช่ไหม
ใช่
ต่อไปเราก็ไปหัดวาดภาพ
อ้าวกูหน้าผาพี่โชตุนล่ะ
ห้ามไปเขียนอยู่บ้านนะ
กระโดดลงไปมันจะง่ายกว่า
<laughs> ห้ามไปเขียนอยู่ฝาผนังบ้านนะ
โอ้แต่จะตายก่อนถึงอ่ะ
เจ เขียนต้นไหนไปเขียนอยู่บ้าน แปะไว้อยู่บ้าน
อุ้ยแล้ว
แล้วก็รออยู่ที่อนาคตทำบ้านพังก่อน
ก็
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น ไม่ได้ถ่ายวิดีโออย่าดิ้นแข่งกันสิอย่าดิ้นแข่งกัน ดูใครทำหน้าลิง <laughs> ถ่ายวิดีโอสิ
เอาวิ่งเร็วกลับบ้านเร็ว
ไป
ไปกลับบ้านเร็วเร็วบ้านที่จะปิดเร็วเร็ว